สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งบักพริกที่เอาไว้พันนะครับ มีอยู่ต้นเดียวนะครับ ลักษณะต้นก็สิเป็นจั่งซี้นะครับ หน่วยก็สิเหี่ยวแหน่นิดหน่อยครับ อันนี้ก็รดน้ำอยู่นะครับ อันนี้เหี่ยวก็คือมันกำลังสิแห้งนะครับ หน่วยกำลังสิแห้งนะครับ อันนี้กำลังหน่วยสดๆอยู่นะครับ มีอยู่ต้นเดียวนะครับ เอาไว้พันนะครับ อยู่หลังสวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบครับ เสียใบหูเสียนะครับ ส่วนนี้ปลูกอยู่ในอันรอๆนี่ก็จะเป็นต้นใบโหระพานะครับ มีอยู่ต้นเดียวนะครับ พามาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมื้อใดหาแนวถ่ายได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ถ้ามื้อใดมีคลิปถ่ายนะครับ อันนี้ก็พามาเบิ่งพริกนะครับ นี่กำลังสีเหลืองนะครับ หน่วยบ่ทันแห้งนะครับ นี่หน่วยอ่อนมันนะครับ กำลังติดดอกนะครับ อันนี้รดน้ำซุมื้อนะครับ สิอยู่ข้างต้นมะเขือนะครับ มะเขือก็ปลูกธรรมชาตินะครับ หน่วยก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ หน่วยก็สิมีแมงแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันปลูกธรรมชาตินะ กำลังออกลูกนะครับ นะครับ กล้องบ่ชัดปานใดนะครับ เป็นหน้าตาซี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ หน่วยนี้แดงเลยนะครับ สะท้อนกับแสงแดดแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะครับ อันนี้หน่วยสดนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ต้นตำนะครับ อ่า มันก็ประมาณนี้นะครับ พริกพันธุ์ต้นตำนะครับ คันมีหลายต้นกว่านี้น่าสิดีกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันสิได้ปลูกขยายพันธุ์หลายๆนะครับ อันนี้มีอยู่ต้นเดียวนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พามาเบิ่งบักพริกไว้พันนะครับ คลิปนี้ก็คือเก่านะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ